ยินดีต้อนรับกลับสู่ A Car Garage วันนี้เราไม่ได้อยู่บนถนนแต่จะพาทุกคนขึ้นรางรถไฟไปรีวิวรถไฟที่ได้รับความสนใจอย่างมากในปีนี้ นั่นก็คือ 2025 Coimbatore Bangalore Express รถไฟสายสำคัญที่เชื่อมต่อเมืองอุตสาหกรรมใหญ่ของรัฐทมิฬนาฑูเข้ากับศูนย์กลางเทคโนโลยีของอินเดียอย่างบังกาลอร์ รถไฟขบวนนี้เป็นตัวเลือกยอดนิยมของทั้งผู้โดยสารประจำ นักท่องเที่ยวและนักธุรกิจเพราะให้ความสมดุลระหว่างความสะดวกสบาย ความเร็วและราคาที่เข้าถึงได้ เริ่มจากภาพลักษณ์ภายนอก 2025 Coimbatore Bangalore Express มาพร้อมดีไซน์ที่ดูทันสมัยตามมาตรฐานใหม่ของ Indian Railway ตู้โดยสารแบบ LHB ใช้โครงสร้างสแตนเลสเงางามตัดด้วยแถบสีที่ดูโดดเด่นทำให้ตัวรถดูพรีเมียมกว่ารถไฟรุ่นเก่าอย่างชัดเจน หน้าต่างบานใหญ่เรียงตลอดแนวตู้ ไม่เพียงเพิ่มความสวยงามแต่ยังช่วยให้ภายในรับแสงธรรมชาติได้มากขึ้น หัวรถจักรไฟฟ้ารุ่นกำลังสูงที่ใช้ลากจูง มักมาในสีขาวหรือแดงดูแข็งแกร่งและพร้อมสำหรับการเดินทางระยะกลางถึงไกล ตั้งแต่รถไฟเทียบชานชาลาก็ให้ความรู้สึกมั่นคงและได้รับการดูแลเป็นอย่างดี รายละเอียดภายนอกอื่นๆ เช่นระบบข้อต่อระหว่างตู้ที่แน่นหนา ช่วยลดเสียงดังและแรงสั่นสะเทือน ไฟส่องสว่างรอบตัวรถที่มองเห็นชัดในช่วงเช้ามืดหรือกลางคืน ล้วนช่วยเพิ่มทั้งความปลอดภัยและความสะดวกสบายโดยรวม จากมุมมองภายนอกรถไฟขบวนนี้ให้ภาพลักษณ์ของการเดินทางที่ทันสมัย มีประสิทธิภาพและเชื่อถือได้ เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในความรู้สึกแรกคือความโปร่งโล่งและเป็นระเบียบ ภายในมีให้เลือกหลายคลาสไม่ว่าจะเป็น Chair Car Executive Chair Car และบางรอบอาจมี Sleeper Class สำหรับการเดินทางที่ยาวขึ้นในตู้ Chair Car เบาะนั่งถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ รองรับแผ่นหลังและต้นขาได้ดีเหมาะสำหรับการนั่งต่อเนื่อง 6-7 ชั่วโมง วัสดุหุ้มเบาะให้สัมผัสที่นุ่มแต่ทนทาน โทนสีภายในดูสบายตาไม่อึดอัด พื้นที่วางขาเพียงพอสำหรับผู้โดยสารส่วนใหญ่ ทางเดินกว้างเดินผ่านได้สะดวกหน้าต่างขนาดใหญ่ช่วยให้ชมวิวทิวทัศน์สองข้างทางได้อย่างเต็มที่ โดยเฉพาะช่วงที่รถไฟวิ่งผ่านพื้นที่สีเขียวระหว่างรัฐทมิฬนาฑูและกรณาฏกะ ชั้นวางสัมภาระด้านบนแข็งแรงใช้งานง่าย และมีพื้นที่เก็บของส่วนตัวใกล้ที่นั่ง ช่วยให้หยิบของใช้จำเป็นได้สะดวก ระบบปรับอากาศทำงานสม่ำเสมออุณหภูมิไม่เย็นหรือร้อนเกินไปตลอดการเดินทาง สำหรับ Executive Chair Car จะยกระดับความสบายขึ้นไปอีกเบาะนั่งกว้างขึ้นนุ่มขึ้น และจัดเรียงแบบ2+2 ทำให้มีพื้นที่ไหล่เหลือเฟือบางตู้มีพนักพิงศีรษะปรับได้ที่พักเท้าและโต๊ะพับขนาดเล็กเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการทำงานบนแล็ปท็อปหรือรับประทานอาหารอย่างสะดวกสบาย บรรยากาศโดยรวมให้ความรู้สึกใกล้เคียงกับห้องโดยสารเครื่องบินชั้นธุรกิจ เรื่องความสะอาดถือเป็นจุดเด่นสำคัญ รถไฟรุ่นปี 2025 ให้ความสำคัญกับสุขอนามัยมากขึ้น พื้นตู้โดยสารถูกทำความสะอาดสม่ำเสมอ ห้องน้ำแบบ bio toilet ทันสมัยมีการระบายอากาศดีแสงสว่างเพียงพอและบางจุดใช้ระบบไม่ต้องสัมผัส ป้ายดิจิทัลภายในตู้แสดงข้อมูลความเร็ว สถานีถัดไปและเวลาถึงโดยประมาณช่วยให้ผู้โดยสารติดตามการเดินทางได้ตลอดเวลา ด้านสมรรถนะการวิ่ง Coimbatore–Bangalore เอ็กซ์เพรสถูกออกแบบมาให้สมดุลระหว่างความเร็วและความนุ่มนวล ระยะทางประมาณ 360 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางราว 6-7 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับจำนวนสถานีจอดหัวรถจักรไฟฟ้ากำลังสูงช่วยให้เร่งความเร็วได้ดี และรักษาความเร็วเดินทางในช่วง 110-130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนทางที่เหมาะสม ตู้ LHB ช่วยให้การวิ่งนิ่งลดแรงสั่นสะเทือนและเสียงรบกวน แม้ในความเร็วสูงก็ยังรู้สึกมั่นใจ อีกจุดที่น่าประทับใจคือความตรงต่อเวลา รถไฟขบวนนี้ขึ้นชื่อเรื่องการรักษาตารางเดินรถ เหมาะมากสำหรับผู้โดยสารที่ต้องการความแน่นอน ระบบเบรกตอบสนองดีการจอดแต่ละสถานีใช้เวลาพอเหมาะ ไม่ยืดเยื้อแม้ในช่วงเทศกาลหรือวันเดินทางหนาแน่น รถไฟก็ยังคงทำเวลาได้ใกล้เคียงกำหนดเดิม บริการอาหารบนขบวนมีให้ตามช่วงเวลาและประเภทตู้โดยสาร อาหารและเครื่องดื่มมาตรฐานของอินเดียนเรลเวย์มีการปรับปรุงทั้งคุณภาพและบรรจุภัณฑ์ ผู้โดยสารจำนวนมากยังเลือกนำอาหารขึ้นมาเอง ซึ่งก็สะดวกเพราะพื้นที่นั่งและโต๊ะพับเอื้อให้รับประทานอาหารได้สบาย ในเรื่องราคานี่คือหนึ่งในเหตุผลหลักที่ทำให้รถไฟขบวนนี้ได้รับความนิยม ค่าโดยสาร chair car โดยทั่วไปอยู่ประมาณ 600-800 รูปีอินเดีย ขึ้นอยู่กับวันเดินทางและช่วงเวลาจอง Executive Chair Car จะอยู่ราว 1,200-1,500 รูปี เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความสบายระดับพรีเมียม ส่วน Sleeper Class หากมีให้บริการจะมีราคาประหยัดที่สุดประมาณ 350-450 รูปีทำให้เข้าถึงได้ง่ายสำหรับผู้โดยสารทุกกลุ่ม เมื่อเทียบกับการเดินทางด้วยรถบัสหรือเครื่องบินระยะสั้น ค่าใช้จ่ายของรถไฟขบวนนี้ถือว่าคุ้มค่าอย่างมาก โดยเฉพาะเมื่อไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปสนามบินหรือรอเช็คอินล่วงหน้านาน การจองล่วงหน้าช่วยให้ได้ราคาที่ดีกว่า ขณะที่การจองใกล้วันเดินทางโดยเฉพาะช่วงเร่งด่วนอาจมีราคาสูงขึ้นเล็กน้อย ในการใช้งานจริง Coimbatore–Bangalore เอ็กซ์เพรสตอบโจทย์ผู้โดยสารหลากหลายกลุ่ม คนทำงานชอบความตรงเวลาครอบครัวพอใจกับความนุ่มนวลและความสะอาด นักท่องเที่ยวเพลิดเพลินกับวิวสองข้างทาง แม้จะไม่ใช่รถไฟที่เร็วที่สุดในเส้นทางนี้ แต่ให้ความสมดุลที่ดีระหว่างความเร็ว ความสบายและราคา สรุปแล้ว 2025 Coimbatore–Bangalore เอ็กซ์เพรสเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนขององค์การพัฒนารถไฟอินเดียยุคใหม่ ด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่ทันสมัย ภายในที่สะดวกสบายสมรรถนะการวิ่งที่เชื่อถือได้และราคาที่สมเหตุสมผลทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับการเดินทางระหว่างสองเมืองสำคัญนี้ ไม่ว่าคุณจะเดินทางเพื่อทำงานหรือท่องเที่ยว รถไฟขบวนนี้ก็พร้อมมอบประสบการณ์ที่ราบรื่นและคุ้มค่า และนี่คือรีวิวจากเราขอบคุณที่รับชมและยินดีต้อนรับกลับสู่ A Car Garage อีกครั้ง